เริ่มเริ่มเริ่มเหลืองแล้วเพื่อน ของตัวนี้เพื่อน อะไรกันนี้ ทอดมันกุ้งพ่อมึงเพื่อนโดนัทกุ้งทอดมันกุ้ง อันนี้แจกใช่ป่ะ
อ่ะ ขายครับขาย
เอาขายเหรออ่านึกว่าแจก เห็นแถวยาวไปนู่นนึกว่าแจก นึกว่ามีงานบุญซะอีกนะเนี่ย
อ่า
อันนี้ขายนะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่เขาไม่ได้แจกนะ
ได้ครับ
นี่ครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะ โอ้นี่เป็นไง เขาทำสะอาดสะอาดนะเพื่อนเห็นป่ะมีมาตรฐาน แบ่งทีมแบ่งอะไรเรียบร้อยนะ เมื่อก่อนนี้มันก็บดไปเลยแต่นี้เขาทำเป็นบดไม่ละเอียดมากบดหยาบให้เป็นชิ้นๆเป็นอย่างเพื่อนดูเลยเห็นกุ้งป่ะ มีกุ้งเป็นชิ้นให้เห็นเลยเห็นป่ะนะเห็นป่ะนะ อะไรกันนี้ ทอดมันกุ้งพ่อมึงเพื่อนโดนัทกุ้งทอดมันกุ้ง มารยาทงามมาก สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ
มีห้าชิ้นใช่ไหมครับ
เนี่ยขายดีมากเพื่อน ทำกันไม่หยุดเลยร้านนี้
ทำไม่ทันแล้วครับผมไม่หยุดเลย
ทำไม่ทันแล้ว ต้องทำไม่ทันแล้ว นี่เพื่อน สุดยอดแห่งความอร่อยความสะอาดนะเพื่อนร้านนี้
โอ้ขอบคุณครับ
มาตรฐานดี เขาทำเป็นระบบมากนะเขาวางงานกันนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ไม่รอนานครับของพี่สิบใช่ไหมครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใสเพื่อนเหนื่อยก็เหนื่อยแต่ก็ต้องก็ยังยิ้มอยู่เพื่อน
แถวยาวหน้าน้ำแล้วครับผม
แถวแถวยาวถึงหน้าห้องน้ำว่าน้องบอกยาว แถวไปถึงหน้าห้องน้ำแล้วเพื่อน
ของเหลือน้อยแล้วนะครับผม
ขึ้นไม่ทันจ้า
ดีใจใช่ไหม เนี่ย
อันนี้แจกใช่ป่ะ
อ่ะ ขายครับขายขาย
เอาขายเหรออ่านึกว่าแจก เห็นแถวยาวไปนู่นนึกว่าแจก นึกว่ามีงานบุญซะอีกนะเนี่ย
อ่า
อันนี้ขายนะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่เขาไม่ได้แจกนะ
ได้ครับ
นี่ครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะ นี่ นี่ครับ
ขอบคุณนะครับผมขอโทษที่ไม่รอนานนะครับ ของพี่กี่ชิ้นครับสิบชิ้นนะครับ
สิบชิ้น เหมือนเดิมเพื่อนๆสิบแถมหนึ่ง
ใช่ครับผมสิบแถมหนึ่ง
โอ้ ดู ดูคน เคยมาทานยังครับ ยัง เนี่ยลูกค้ายังไม่เคยทานเลยเห็นแล้วคงน่าทานก็เลยมาต่อแถวกับเขาด้วย นี่บอกร้านนี้เขาอร่อยสะอาดแล้วก็มาตรฐานดีนะ
ขอบคุณนะครับรับรองติดใจแน่นอนครับขอบคุณนะครับ
เนี่ยดูเพื่อน แถวยาวไปโน่น ของขึ้นมาไม่ทันแล้วนะตอนนี้
ห้าชิ้นใช่ไหม
เดี๋ยวเราแอบไปดูนิดนึง เดี๋ยวแอบไปดูนิดนึง ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะ นี่ โอ้นี่เป็นไง เขาทำสะอาดสะอาดนะเพื่อนเห็นป่ะมีมาตรฐาน แบ่งทีมแบ่งอะไรเรียบร้อยนะ
ขาดน้องคนหนึ่ง
การน้องคนหนึ่งอ๋อนี่ไม่ครบทีม น้องสาวไม่วันนี้น้องสาวไม่ได้มาเพื่อน ถ้าเอามาเน้นวันเสาร์อาทิตย์เพื่อน มาได้เลยที่ตลาดพี่ญาคนรุม ทอดมันกุ้งพ่อมึง นี่เพื่อน เดี๋ยวนี้เป็นกุ้งเป็นตัวมากขึ้นใช่ไหมเนี่ยใช่ป่ะเพิ่มใช่ป่ะเมื่อก่อนมันไม่ไม่เป็นตัวแบบนี้อันนี้เป็น ใช่ป่ะหรือว่ายังไง
ใช่มันก็จะเป็นชิ้นเป็นบทรวมกันอยู่อย่างนี้แหละ
เอ่ออะไรเพื่อน
แต่อันนี้เพิ่ม
พัฒนาขึ้นดีขึ้นนะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันก็บดไปเลยแต่นี้เขาทำเป็นบดไม่ละเอียดมากบดหยาบให้เป็นชิ้นชิ้นเป็นอย่างเพื่อนดูเลยเห็นกุ้งป่ะ มีกุ้งเป็นชิ้นให้เห็นเลยเห็นป่ะนะเห็นป่ะนะ พัฒนาขึ้นนะเพื่อน จนทอดไม่ทันเลยขายลูกค้ารอแล้วตามคิวไล่คิวไป
ใช่ค่ะ ปั้นคนเดียวอะวันนี้
วันนี้ปั้นคนเดียวน้องไม่มาเพื่อน
ใช่
รับบทหนักเลย นี่นี่ ทอดอยู่ด้านนี้เพื่อน นี่ อืม มาอีกแล้วเพื่อน ชวบ อืม นี่เพื่อน รอบสุดท้ายมาแล้วรอบสุดท้าย ทอดทีนึงเขาได้เยอะนะแต่ว่าเขาก็ยังขายไม่ทันเพราะว่ามันขายดีมากๆไง มาแววอ๋อเขาแยกไว้เพื่อน อืมน่ากินมากๆนี่เราเย็นแป๊บนึงแล้วเนี่ยลงเตรียมลงกล่อง เย็นกันไม่ทันเลยเพื่อน แต่ร้อนๆนี่อร่อยยิ่งอร่อยนะ อย่าปล่อยให้เย็นไปถึงกันถึงถึงรถแล้วกินได้เลย นี่ นี่เพื่อน ทำกันไม่หยุดนะ นี่เพื่อน อืม วันนี้มากี่โลครับประมาณ ร้อยร้อยห้าสิบโลอ๋อเพื่อน อ๋อสองร้อยห้าสิบก็มี สองร้อยห้าสิบกิโลเพื่อน กระแสดีมากเพื่อนร้านนี้
ค่ะ
แล้วนี่เขาพัฒนาให้เป็นทอดมันเขามีอย่างที่บอกกุ้งเป็นชิ้นๆด้วยนะแทรกอยู่ข้างใน
จะเป็นกุ้งสองเกรดที่ตัวที่เป็นเนื้อบดกับตัวที่เป็นชิ้นค่ะพี่
อ่า
แล้วก็เราใส่แป้งน้อย
อืม
มันก็เลยเนื้อมันเลยไม่แข็งค่ะ
อืมครับ นะครับใส่แป้งน้อยเนื้อเลยไม่ไม่แข็งกระด้างเนี่ยเห็นกุ้งเขาป่ะ
ใส่พอให้เนื้อมันเหนียวกรอบ
ให้ประสานเฉยๆนะ เนี่ยโอ้โห อื
หนึ่งกระทะก็ประมาณ
ม
เอ่อ แปดสิบชิ้นหกสิบชิ้นถึงแปดสิบชิ้นนะคะ
อืม
ใช้เวลาทอดประมาณสองนาที
สองนาทีเพื่อน โอ้ ทำกันไม่ทัน อีกหน่อยต้องไปสามร้อยโลแน่เพราะมันรอไม่นานเกินรอ แต่ปัญหาคือคนขายคนขายจะเป็นลมก่อนหรือเปล่า
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
คนขายจะเป็นลมก่อนหรือเปล่า
พอ บ่ายสอง
ตอนนี้สองร้อยห้าสิบโลแล้วเพื่อน
ใช่ค่ะ ต้องแบบกลับไปโรงงานทำกันอีกอะพี่พอหลังจากถ้าเป็นวันเสาร์อะบางทีถ้าทำไม่พออย่างเงี้ยก็ต้องกลับไปโรงงานกันอีกเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
วันอาทิตย์ก็ต้องมาขายวันธรรมดาไปทำงาน
อ๋อ นี่จะโอ้โหดู เนี่ยเริ่มเหลืองทองเริ่มเริ่มเริ่มเหลืองแล้วเพื่อน
ค่ะ เริ่มพองตัวแล้วพี่
ของตัวเริ่มเหลือง
แล้วเดี๋ยวพอเหลือสักประมาณสามสิบวิเราจะไล่น้ำมันไฟ
เร่งเร่งเร่งน้ำมัน
ใช่
เร่งไฟเร่งไล่น้ำมันออกเพื่อน การอมน้ำมันนะเพื่อนเขาดูแลอย่างดีแบบเช็คเวลาตลอดเช็คอุณหภูมิตลอด
ไม่งั้นมันอมน้ำมัน
อืมเพื่อน ร้านนี้เป็นร้านขายดีเบอร์ต้นๆของตลาดพี่ญาคนรุมอีกร้านหนึ่งเพื่อน ขายดีแบบออร์แกนิกเลยไม่ไม่ไม่ได้โฆษณาพี่ยาไม่ค่อยมาถ่ายด้วยนะร้านเนี้ย เพราะพี่ยาบอกมั่นใจร้านนี้แบบไปอยู่ไหนคนก็ตามมา
ยาบอกปล่อยไปละ
ปล่อยให้พี่ยาปล่อยไปละ
ปล่อยไปละ
อยู่ไหนคนก็ตามไปเพื่อน ร้านอื่นพี่ยาช่วยโปรโมทบ้างร้านนี้พี่ยาบอกไม่ต้องโปรโมท นี่เพื่อนโอ้โหขายดีขายดี
ปูลายนี้ก็สวย เอาเอาเอาลายนี้มาผืนหนึ่ง